นะครับ อีกท่อนหนึ่งอีกนางหนึ่งเดี๋ยวเราหลังจากนี้ก็จะมีการเอาเครนมาช่วยนะครับ ส่วนนี้ก็อยากให้จะให้เห็นว่าวิธีการทำงานของงานเชือกงานรุกขกรก็เป็นงานที่สำคัญนะครับในการดูแลต้นไม้สำคัญไม้ ทรงปลูกไม้ลูกมอรุกขมรดก แล้วก็ไม้สำคัญประจำสถานที่ต่างๆที่ ต้องเข้าไปดูแลอย่างพิถีพิถันหรือความละเอียดนะครับ ตรงนี้เราจะตัดมากไปเพราะว่าต้นมันตายจริงๆไม่สามารถที่จะเอาไว้ได้ นะครับ ในส่วนนี้ นะครับ อันนี้ก็อยากจะให้เห็นถึงความสูงเทียบกับเสาธงนะครับ ว่าเออลักษณะอยู่อย่างไรและก็มีอะไรอย่างไงได้บ้างนะครับ ในส่วนนี้ก็เสร็จสิ้นนี่ครับหลังจากนี้ผมลงมาแล้วท่อนนึงก็เหลือท่อนนี้ก็เดี๋ยว หลังจากนี้ก็ลงลงมาเองนะครับ แล้วก็ใช้เครน ในการที่จะตัดต่อไป นะครับ ไม่สามารถที่จะ ตัดได้เพราะไม่มีเชือกโยง เชือกโยงก็ไม่สามารถที่จะทำ ยืนอยู่ได้นะครับ ก็ลงมา เรียบร้อย นะครับจะให้ดูภาพไปก็ตอนนี้มันก็อยู่ในช่วงเวลาที่ประมาณสัก บ่ายสิบเอ็ดสิบสองนะครับ เที่ยงร้อนจัดมาก นะครับ ตอนนี้ก็ได้เจรจากับทางข้างล่างแล้วว่าเออต้องลงมาแล้วนะอันนี้ตัดเก่งๆอยู่นะครับ ลงต้องลงมาแล้วเพื่อจะมันดูแล้วมันอันตรายนะครับ เพราะไม่สามารถที่จะโยงตัวเองได้ กับต้นไม้ เพราะฉะนั้นเราต้องลงมานะครับ ตอนนี้ก็ลงมา อ่าต้นไม้กิ่งไม้ลงมาเรียบร้อย นะครับ ตอนนี้ก็รอที่จะลงมา อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวมาดูสภาพหลังจากนี้นะครับ หลังจากลงมาแล้ว อากาศร้อน มากแล้วก็ได้ดำเนินการตัดมาประมาณสักสามชั่วโมงได้กว่าๆได้ นะครับ ก็เหนื่อยอยู่นะครับก็เดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงตอนนี้ก็ได้เจรจาแล้วเดี๋ยวขออนุญาตลงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ผูกเชือกและลงแล้ว ครับ ท้ายก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
สภาพนะคะสภาพ
เพื่อจะได้เจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับ ตอนนี้หมดสภาพครับดูสภาพ
เป็นไงบ้างครับ
ยิ้มไม่ออกแล้วสภาพขอบคุณมากสวัสดีครับ
หมดสภาพ พูดไม่ออกเลยครับ <chuckles>